สวัสดีพี่น้องชาวสวนกล้วยทุกคนนะครับ พบกับผมช่อง TalkBanana เป็นช่องเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับการทำกล้วยหอมซะเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ ผมจะมา แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำ กล้วยหอม ระบบนี้ก็ ทำตามอิสราเอล ผมเคยเห็นคลิปคนไทยที่เขาไปทำงานที่นู่นนะครับแล้วก็ เขาก็สอนการปลูกกล้วยหอม ผมก็เลยเอามาดัดแปลงทำตาม แต่มันก็จะมีข้อแตกต่างนะครับ ทางทางผมเนี่ยผมจะใช้ใช้หน่อจริงเลยนะครับใช้หน่อจริงเลย ในการลงปลูก เป็นกล้วยหอมทองปทุม แต่ทางอิสราเอลเนี่ยเขาจะใช้กล้วยคาเวนดิชครับแล้วก็เป็นเป็นเนื้อเยื่อ ก็คือว่าก็จะเอาเมล็ดมาเพาะ ในในฐานเล็กๆก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เอามาปลูก แล้วต้นเขาจะเกิดเสมอกัน การใช้หน่อ มันเกิดไม่ค่อยเสมอครับ แล้วพอตอนที่มันออกเครือเนี่ยก็ อาจจะออกไม่พร้อมกัน ทางนู้นก็กล้วยนะครับแปลงของ เอ่อลูกไร่ทางโน้นก็มี นู่นก็กล้วย ทางนี้ก็กล้วยของผมแต่ว่าตรงนี้ ผมปลูกสองคูณสองก็เคยทำคลิปลงแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาต่อประเด็นของเรานะครับ ที่อิสราเอลเนี่ย เขาจะใช้ สลิงนะครับ เราเป็นเสาเป็นเสาแล้วก็ใส่สลิง ค้ำใช้สลิงมัดคอ ค้ำแทนใช้ไม้ไผ่ส่วนบ้านเราก็ยังเป็นไม้ไผ่อยู่ แต่เขาบอกว่าปลูกปีทีนึงเนี่ยอยู่ได้แบบเป็นสิบ ห้าปียี่สิบปีเลยนะครับทางนู้น ก็ เป็นระบบที่เป็นมาตรฐานเนาะ แล้วก็รัฐบาลเขาก็ช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย ส่วน ทางผมนี่ก็ จะปลูกตาม เนาะแล้วก็ เอ่อเนี่ยสี่เมตรเนี่ยปลูกตามแล้วก็ระหว่างต้นตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู ระหว่างต้นตรงนี้สองเมตรสองเมตรห้าสิบ อ่าแล้วก็ปลูกไปที่สี่ต้น สี่ต้นแล้วก็สี่ต้นแล้วเว้นสองเมตรห้าสิบ สี่ต้นเว้นสองเมตรห้าสิบก็จะปลูกตามเขาครับ แต่ก็คงไม่มีแบบ เอ่อปักเสาทำ สลิง มัดต้นก็คงใช้ไม้ไผ่เหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนมันค่อนข้างจะ ลงทุนสูงแล้วก็ กล้วยหอมก็เดี๋ยวดูไม่รู้ว่าเราจะไว้ตอสองแบบ เออได้ผลผลิตดีดีไหม เดี๋ยวก็ คอยติดตามกันครับ ก็เดี๋ยวจะ เอ่อถึงช่วงที่เขาตกเครือขึ้นมาเนี่ย เราเราจะลองไว้เลี้ยงลูกขึ้นมาเลย ปกตินี่ก็จะตัดตัดหมดก่อนเนาะ ตัดขายหมดก่อนแล้วเราก็ค่อยไว้ หน่อ ขึ้นมา เป็นชุดของมันทีเดียว แต่อันนี้ผมตั้งใจว่าเอ่อจะทำตามเขาเลย พอไอ้กล้วยเราเริ่มออกเครือเงี้ยเราก็จะ ไว้จะไว้หน่อ เลี้ยงหน่อขึ้นมา ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเตรียมดินเนาะ เตรียมดินก็ ไถให้ลึกที่สุดนะครับ ผาน ใช้ผานเจ็ด ขอโทษครับ ผานสามครับ ไถ ไปมาแล้วก็ ใช้ผานเจ็ดแปร แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็ผานเจ็ดแปรกลบ แล้วก็ขูดร่อง ปลูก ถ้าอิสราเอลนี้เขาจะใช้จอบ หรือเครื่องเจาะเล็กๆครับ เขาปลูกไม่ลึกครับ จริงๆปลูกลึกได้ ผมว่าดีนะ มันขึ้นโคนช้าครับ ถ้ามันขึ้นโคนเร็วเนี่ยเวลาเราไว้ตอสองเนี่ย มันก็จะลอยๆนะครับ เจอลมมาก็ล้ม แต่ถ้าผมปลูก เอ่อ แปลงต่อไปเนี่ย ผมก็จะปลูกให้ลึกกว่านี้หน่อย ก็ต้นก็เริ่มโตแล้วนะครับเนี่ย ถ้าได้สักขนาดนี้เนี่ยโอเค สวยทั้งสี่ต้นเลย แต่ก็มันค่อนข้างจะ ทำยากครับ เราต้อง ต้องเลือก เอ่อ หน่อที่มันเท่ากัน ในการปลูกก็ยาก ดูไอ้ต้นนู้นสูง ต้นนั้นเตี้ย เป็นปกติของกล้วยหอม เดี๋ยวแปลงนี้ก็ ผมถือว่าเป็น อี พี แรกเนาะ อี พี แรกเลยก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ทุกๆการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็ ยอดก็นี่เสมอหน้าอกผมแล้วเนี่ย ยอดตัวนี้ เสมอหน้าอกผมแล้ว บางต้นก็หัวเข่า สำหรับการใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยในเดือนแรกนี่ก็จะเป็นตัวหน้านำนะครับ ถ้าใครอยากให้ต้นสวยไวก็ ก็จะเป็นยูเรียครับ ยูเรีย ส่วนผมก็จะใส่เอ่อผมใส่ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดก็ สามห้าสี่สี่ หาซื้อได้ตามท้องตลาด เพราะการที่เราใส่ยูเรีย ต้นมันจะสูงเร็วไปหน่อย ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สภาพดินของบางพื้นที่ ก็ต้องมีการตรวจสภาพดินก่อนจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อที่มันจะได้เป้าหมายอย่างที่เราต้องการ บางทีในดินเราตัวหน้ามันเยอะอยู่แล้วก็ไปใส่ตัวหน้าเพิ่มอีก มันยิ่งได้สูงนะฮะ พอกล้วยทำมันสูงปุ๊บมันจะจัดการค่อนข้างยากฮะ บางทีนี่สูงจนไม้ไผ่ค้ำไม่ถึงฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ขี้ขี้ไก่เลยนะครับเนี่ยปุ๋ยคอกต้องใส่นะครับ ตอนที่เตรียมดินผมไม่ได้ใส่ด้วย ว่าจะครบหนึ่งเดือนก่อนแล้วค่อยมาใส่ แต่พอดีฝนตกไม่หยุดไม่หยุดเลยครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาหยุดวันนี้แหละเนี่ย ทางนั้นก็น่าจะตกแล้วก็ดำๆนะฮะถ้าต้นไหนที่มันเล็กนี่เราเอายูเรียมาหยอดได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย เวลาเรามารดน้ำเนี่ยฮะ พวกเนี้ยเราหยอดยูเรียเรื่อยๆก็เขาก็เขาก็จะโตขึ้นมาแบบไล่ๆเลี่ยกันนะครับ แต่พอถึงช่วงอ่ะสามเดือนสี่เดือนอ่ะ ต้นเขาจะถีบตัวแบบเสมอเสมอกันเลย เหมือนฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนั้น เดี๋ยวเราเข้ามาดูแปลงตรงนี้นิดนึงนะฮะใบนี้ก็ต้องตัดออกแล้วอืมแปลงนี้ก็จะเป็นเอ่อสองคูณสอง ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วล่ะ ถ้าใครที่ดูก็น่าจะเอ่อรู้ขนาด ทางนี้ก็สอง จริงๆก็น่าจะตั้งท้องแล้วนะครับเนี่ย ตั้งท้องแล้ว รู้สึกว่าโคนเขาเริ่มขยาย นี่ก็ต้องฉีดหญ้าต่ออีกครับเนี่ย ฉีดหลายรอบแล้วครับเนี่ย ฝนจะมาอีกแล้ว เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็ถามถามได้นะครับ